ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดของในแพลตฟอร์ม TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ hm.com กันเนาะเดี๋ยวที่ลิงก์ตัวเว็บไซต์มาให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการทำตามกันได้เลย อ่ะแล้วเราได้เข้ามากันเลยที่ในตัวของเว็บไซต์ที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ได้เข้ามาแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่ในหน้าต่างตรงนี้กันไปก่อนได้เลย เราได้ทำการกดสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเนาะเขาจะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลอะไรแบบนี้ไปของเราไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อหรืออีเมลกันจริงๆเราก็สามารถที่จะกรอกและทำการสมัครกันไปได้หรือหากใครที่มีบัญชี Google Gmail กันอยู่แล้วก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็ทำการสมัครกันไปได้ที่ตรงด้านนี้ในส่วนตัวเว็บไซต์เนาะหรือหากใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วในตัวเว็บไซต์หรือเคยได้ทำการสมัครไปอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะมากดลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้มีกันไปก่อนได้เลย แล้วก่อนอื่นเลยให้เราได้ขึ้นมาที่ในตัวของเว็บไซต์ hm.com กันเนาะที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็ได้เป็นอย่างนี้กันเลยก็จะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้เราได้สามารถที่จะมาใช้งานหรือว่าจะเข้ามาดูในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะแล้วก็จะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ในส่วนโปรไฟล์เราเป็นยอดเงินให้เราได้สามารถที่จะดูกันเอาไว้ เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือว่าถ้าหากมีใครที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกแล้วยอดเงินตรงด้านนี้ก็จะไม่มีหรือว่าสำหรับใครที่เคยเข้ามาใช้งานอยู่แล้วในยอดเงินตรงด้านนี้ก็อาจจะหมดกันไป ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันไปกดได้นะก่อนที่เราจะเริ่มทำการอะไรก็คือหน้าต่างการเติมเงิน อ่ะแล้วเวลาได้เข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างการเติมเงินที่หน้าตรงด้านนี้เขาจะมีหน้าต่างแบบนี้เลยให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้ และแถมว่ายังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยแค่เราได้กดคลิกเข้าไปกันไว้ที่คำว่าช่องทางเขาได้ขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้3ช่องทางให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกกันไปเพื่อทำการเติมเงินหากมีใครรู้จักช่องทางไหนและสะดวกช่องทางอะไรในการเติมเงินในทั้ง3ช่องทางนี้เราก็เลือกกันไปแล้วก็ทำการเติมเงินซึ่งทีนี้ง่ายก็ได้สนใจเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะหรือว่าหากใครที่ได้เข้ามาเติมเงินไปแล้ว หรือว่าอาจจะมียอดเงินอยู่แล้วในตรงเว็บไซต์ก็ให้ได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ตัวส่วนหน้าต่างเดิมเว็บไซต์กันไปก่อนได้เลย อ่ะแล้วพอเราได้กดย้อนเข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมได้กดเลือกไปที่ในส่วนหมวดหมู่ที่ต้องการทีนี้เราก็เลือกหาดูในหมวดหมู่ที่เราต้องการคือการเพิ่มคนดูสตรีมไลฟ์สด TikTok เนาะเขาที่อยู่ตรงนี้เราก็จะขอเลือกอันนี้กันไป พอได้เลือกกันได้แล้วทีนี้ท่านผู้ชมก็มาเลือกที่บริการ บริการคือราคาแล้วก็ rate เวลาในการคนดูเนาะเราก็จะขอเลือกเป็นอันแรกนี้เลยก็แล้วกัน พอเราได้เลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่แล้วก็บริการในนี้ให้เราได้กดตัดงานเนาะที่ในส่วนของไลฟ์สด TikTok ของเราเพื่อว่าทำการคัดลอกลิงก์แล้วพอได้ลิงก์ไลฟ์สดของ TikTok ของเรากันมาได้แล้วทีนี้ให้เราลิงก์มาวาง แล้วพอได้วางลิงก์กันไปได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้เราได้มาใส่จำนวนที่เราการทำการเพิ่มกันไป อ่ะแล้วก็พอเราได้ใส่ตรงนี้แล้วก็จำนวนกันไปได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดสั่งซื้อที่ตรงด้านนี้จะไปได้เลยเนาะ แล้วเราได้สั่งซื้อกันไม่ได้แล้วแบบนี้นะคะเพื่อนของเราเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้ให้กับเราและสามารถที่จะดูแล้วก็ดูกันก็สามารถที่จะเช็คดูกันได้แบบนี้ด้วยเนาะและแต่จะสามารถที่จะเช็คดูรายละเอียดได้มากกว่านี้ด้วยหากว่าเราได้กดเข้ามาที่ตรงหน้านี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อแค่ได้กดคลิกเข้ามากันเลยที่ในส่วนหน้าต่างประวัติการสั่งซื้อเนาะแล้วเขาจะมีหน้าต่างอาจารย์แจ้งบอกยอดด้วยสถานะให้กับเราได้สามารถที่จะเช็คดูกันได้แบบนี้กันเลยเพราะอย่างออเดอร์นำการไปเมื่อกี้ตะปูเขาแจ้งบอกสถานะมาว่ากำลังดำเนินการเราก็สามารถที่จะดูหรือว่ารอกันไปก่อนได้เลยนะสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนหรือว่าหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือได้เข้ามาดำเนินการอะไรต่างๆไปในตัวของเว็บไซต์ยอดก็อาจจะมีขึ้นแบบนี้เพราะอาจจะมีปัญหากับเทคโนโลยีในด้านการสั่งซื้อหรือด้านการใช้งานแต่ผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนตรงนั้นนี้ไปได้เนาะที่หน้าต่างของคำว่าตั๋ว อ่ะแล้วพอเราได้กดเข้ามากันได้แล้วที่หน้าจอของคำว่าตั๋วนะพอเราได้เข้ามากันแล้ว ที่หน้าต่างของคำว่าตั๋วที่ตรงหน้าที่นี้เนาะเขาจะมีหน้าต่างให้เราได้พิมพ์หัวข้อและข้อความตรงหน้านี้กันได้เป็นการแจ้งปัญหาหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินหากมีใครที่ได้เข้ามากันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาแล้วเกิดขัดข้อง ก็ได้สามารถที่จะเข้ามาที่ตรงส่วนหน้าต่างด้านนี้แล้วก็ทำการเลือกแจ้งมาให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันไปได้เลย หรือว่าหากมีใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือได้เข้ามาดำเนินการอะไรต่างๆไปในตัวของเว็บไซต์อาจจะไม่ได้มีปัญหาและเกิดขัดข้องแต่รู้สึกสนใจอยากที่จะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือก็คนรู้จักให้เขาเข้ามาใช้งานในตัวของเว็บไซต์แล้วก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักของเราก็ได้แบบง่ายๆแค่เราได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงหน้านี้ที่คำว่าแนะนำเพื่อน อ่ะแล้วพอเราได้เข้ามากันได้แล้วที่ในส่วนหน้าต่างการแนะนำเพื่อนที่หน้าที่ตรงด้านนี้เราก็จะมาแนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักของเรากันได้แบบง่ายๆแค่เราได้กดคลิกเข้ามากันแล้วที่ตรงด้านนี้แล้วทีนี้เราก็มาคัดลอกลิงก์ชื่อตรงส่วนนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือก็คนรู้จักของเรา แล้วแค่เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดเข้ามาที่ในลิงก์ตัวเว็บไซต์เพื่อที่ง่ายๆที่เป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักของเรากันให้เขามารู้จักเว็บไซต์หรือเข้ามาใช้งานทำตามกันได้แล้วเนาะหรือว่าใครที่ได้สมัครกันไปอยากจะดูยอดกันมากกว่าว่าตอนนี้ก็ขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงเราก็ลองย้อนกลับมาดูกันได้ ที่ในส่วนของไลฟ์สดเราเนาะว่าตอนนี้เขาจะมีคนดูเพิ่มขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไง ก็เหมือนคนเดิมเขาได้ไปอยู่ที่3เนาะลองดีหน้าจอเช็คดูกันก็ได้นะว่าเขาได้ขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะก็เหมือนได้ยังไม่ขึ้นมาจริงๆเนาะเราก็ไม่ต้องใจร้อนไปก็ทำการรอกันไปก่อนนะเลยสักครู่ไม่ใจร้อน ในการสั่งซื้อบางทีสั่งซื้อกันไปไม่ว่าจะเท่าไหร่เนาะบางทีเขาอาจจะไม่ขึ้นทันทีก็ให้เรารอกันไปก่อนเนาะอาจจะไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวก็ต้องรอถึงเวลากำหนดเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาทันทีเพราะจำนวนที่เราได้สั่งซื้อ หรือบางทีอาจจะขึ้นมาจะขึ้นมันก่อนแล้วอีกครึ่งนึงที่เหลือค่อยขึ้นมาสมทบหรือว่าบางทีอาจจะขึ้นมาสักจำนวนนึงแล้วอีกจำนวนที่เหลือก็ขึ้นมาสมทบอะไรยังไงหรือว่าจะอาจจะขึ้นมาทีละหนึ่งทีละสองแล้วขึ้นไปเรื่อยๆจนครบจำนวนไม่ว่าจะขึ้นแบบไหนหรือว่ายังไม่ขึ้นเราก็คอยเช็คหรือว่ารอดูกันไปก่อนสักครู่เลยเนาะไม่ต้องไปใจร้อนอย่างเราก็จะรอเหมือนกันเหมือนท่านผู้ชมนะเนาะแต่ว่าเพื่อไม่เสียเวลาท่านผู้ชมหรือว่าไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปเดี๋ยวก็อาจจะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วเราก็ขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะ เอาแล้วเนาะกลับกันมาจากเมื่อกี้เนาะที่เราได้ทำการส่งคุยกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะอ่ะตอนนี้ยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดของใน TikTok ของเราเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จไปที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะและแต่วิธีตัวในการทำก็ง่ายๆแบบนี้กันด้วยหากว่าใครที่ได้เข้ามาดูกันแล้วเกิดสนใจ อยากที่จะเข้ามาใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำตามกันหรือว่ายังไง ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในลิงก์ตัวเว็บไซต์เพื่อให้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการทำตามกันได้เลย ขั้นตอนก็ไม่ได้ยากเลยเนาะวิธีขั้นตอนที่เราได้บอกกันไปเนาะแค่เข้ามาใช้งานเลือกหมวดหมู่ที่ต้องการ หรือว่าหากได้เข้ามาใช้งานกันแล้วอาจจะมีปัญหาและเกิดขัดข้อง ก็ยังให้สามารถที่จะให้ไปแจ้งนะคะติดต่อสอบถามปัญหาแกแอดมินกันได้ในส่วนของตัวเราได้บอกกันไป อ่ะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เราก็ไม่มีอะไรจะพูดมาแล้วด้วยเนาะหากว่าเนี่ยจะพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไป ก็ต้องออกไปที่ผู้ชมกันด้วยเนาะแต่ถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจสำหรับในคลิปวิดีโอในวันนี้ ก็ขอบคุณนะ